สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่สี่ของหมอนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องมือเท้าปาก หรือชื่อในภาษาอังกฤษก็คือ handfootmouth กันค่ะ คุณพ่อคุณแม่น่าจะเคยได้ยินคำว่ามือเท้าปากมาก่อน อาจจะสงสัยว่ามันอันตรายขนาดไหน มีภาวะสมองอักเสบด้วยไหม มีหัวใจล้มเหลวด้วยเหรอ แล้วเป็นโรคเดียวกันกับเฮอร์แปงไจนาหรือเปล่า งั้นวันนี้เรามาคุยกันค่ะ โดยแพทย์หญิงณัฐกุล พจน์จลองศิลป์ กุมารแพทย์ทั่วไป และอนุสาขาทางเดินอาหารและตับ ประจำโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์ งั้นเรามารู้จักที่สาเหตุกันก่อนนะคะ โรคมือเท้าปากเกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มเอนเทอโรไวรัส ไม่ว่าจะเป็นคอกซากิเอ หรือว่าเอนเทอโรไวรัสเจ็ดสิบเอ็ด โดยพบว่าสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดความรุนแรงก็คือสายพันธุ์เอนเทอโรไวรัสเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เราจะพบว่าโรคมือเท้าปากมักจะระบาดในช่วงหน้าฝน โดยสามารถก่อให้เกิดโรคได้ทุกช่วงวัย แต่มักพบในเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปีค่ะ ในส่วนเรื่องของการติดต่อ เชื้อไวรัสสามารถติดต่อผ่านทางน้ำมูก น้ำลาย ดังนั้นจึงควรใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสผ่านการไอหรือว่าจาม ตุ่มน้ำใสบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า รวมทั้งอุจจาระ ดังนั้นสถานรับเลี้ยงเด็ก โรงเรียนอนุบาล จึงเป็นแหล่งระบาดของโรคค่ะ ในด้านอาการแสดง อาการเริ่มต้นของโรคมือเท้าปากจะคล้ายไข้หวัด เพราะว่าเด็กมีผื่นแดงหรือตุ่มน้ำใสบริเวณฝ่ามือหรือฝ่าเท้า หรืออาจพบรอบๆก้นได้ในเด็กเล็ก มีตุ่มน้ำใสหรือแผลร้อนในเกิดขึ้นหลายแผลในปาก เอ๊ะ สรุปมือเท้าปากกับเฮอร์แปงไจนานี่ใช่โรคเดียวกันไหมคะคุณหมอ โรคมือเท้าปากกับโรคเฮอร์แปงไจนาเป็นโรคที่คล้ายคลึงกันค่ะ โดยทั้งสองโรคเกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มเอนเทอโรไวรัสเหมือนกัน มีอาการแสดงคล้ายๆกัน ภาวะแทรกซ้อนคล้ายๆกันค่ะ ต่างกันที่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคเฮอร์แปงไจนาจะไม่มีอาการผื่นที่ปลายมือปลายเท้าให้เห็น ดังนั้นโรคเฮอร์แปงไจนาจะวินิจฉัยได้ยากกว่าค่ะ ในส่วนภาวะแทรกซ้อน พบว่าผู้ป่วยโรคมือเท้าปากอาจมีไข้สูงจนมีภาวะไข้ชักได้ ภาวะขาดน้ำ เนื่องจากอาการเจ็บคอ อาเจียน รับประทานอาหารไม่ได้ หรือปวดท้องท้องเสีย หรือในบางรายอาจมีภาวะเล็บหลุดได้ ส่วนในด้านภาวะแทรกซ้อนรุนแรง ผู้ป่วยอาจมีภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ไข้สมองอักเสบ หรือแม้แต่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ และอาการที่ควรนำไปพบแพทย์ เช่น กินไม่ได้ ปัสสาวะออกลดลง จะเสี่ยงต่อภาวะขาดน้ำ อาการซึมลง พฤติกรรมเปลี่ยน ชัก แขนขาอ่อนแรง บ่งบอกถึงความผิดปกติในด้านระบบประสาทและสมอง หรือมีอาการหอบเหนื่อย หายใจลำบาก มือเท้าเย็น บ่งบอกว่าอาจมีความผิดปกติของระบบหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งการทำงานของปอดค่ะ ในส่วนของการป้องกัน การป้องกันโรคมือเท้าปาก ควรแยกเด็กป่วยออกจากเด็กปกติ หมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่ เนื่องจากแอลกอฮอล์เจลไม่สามารถฆ่าเชื้อมือเท้าปากอย่างประสิทธิภาพได้ หมั่นสวมหน้ากากอนามัย และไม่ใช้ภาชนะและสิ่งของร่วมกัน ในด้านวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปาก เป็นวัคซีนเชื้อตายให้ในเด็กอายุ หก เดือนถึง ห้า ปี แต่อาจไม่สามารถป้องกันโรคมือเท้าปากได้ทั้งหมด แต่จะป้องกันโรคมือเท้าปากที่เกิดจากสายพันธุ์ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด หรือ เอนเทอโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดความรุนแรง เช่น สมองอักเสบ หรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หากพบว่าเจ้าตัวน้อยเป็นโรคมือเท้าปาก คุณพ่อคุณแม่ควรให้เจ้าตัวน้อยหยุดพักรักษาตัวที่บ้าน ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ หรือจนกว่าอาการจะหายเป็นปกติ และที่สำคัญนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมแจ้งคุณครูที่โรงเรียนค่ะ เพื่อทางโรงเรียนจะได้มีมาตรการในการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส
ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปที่สี่ของหมอค่ะโรคมือเท้าปากนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เป็นช่วงที่มีการระบาดของโรคมือเท้าปากหมอก็เลยเอาความรู้มาสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมรักษาความสะอาดหมั่นใส่แมสล้างมือฟอกสบู่เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส ส่วนท่านใดสนใจอยากติดตามคลิปถัดไปนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้หมอเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปได้นะคะขอบคุณค่ะ